พลังบุญเป็นไง พลังบุญเป็นยังไง พลังบุญพลังบุญโอ้ย โขกไปดิ เอา ความหน้าความไป
1,550.
อะไร ได้ไม่มีปัญหาเราไปกดให้เอากดติดตามเลยกดถูกใจให้ด้วยเนี่ยเอา เนี่ยเอาสู้ๆสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้คนทำเพจเหมือนกันนะครับ แม้จะเป็นต่างชาติแต่คุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะผมกดแชร์ให้ผมไม่ใช่ผมกดติดตามให้แล้วนะ ไปแล้วเนี่ยไปแล้ว ดูดิพลังบุญเป็นไงพลังบุญเป็นไง พลังบุญเป็นไง พลังบุญพลังบุญโอ้ย พลังบุญว่ะ อุ้ยอย่าเสียการควบคุมที่หัวของคุณเอาแบบเข้าใจง่ายอย่าหัวร้อนอ๋อ ครึ่งสนามอีกแล้วอ่ะเนมา โอ้โห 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 อย่าลือ โอ้ งงฝ่ายนู้นงง เอาอันเนี้ย เนี่ยมีอยากเล่นด้วย บาสโตนี่อ่ะ ไอเกิน อ๋ออะไรอ่ะ <laughs> เอานี่ของแท้อยู่นี่น้องนี่ของแท้นี่ของแท้เนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยร้อนอยากทำด้วย มาเด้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 อย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างงี้มัน อันนี้ต้องโขกนะ คุยไปก่อน ก็เคาะไปสิเคาะก็เคาะไปเนี่ย ไม่ได้อยากบีบอะทำไมอะก็แบบตั้งรับอะ ก็เจาะหนูให้ได้แล้วกันนะ เนี่ยได้บอลก็สวนแค่นั้นแหละทำไมล่ะแล้วจะทำไมล่ะพี่แล้วจะทำไม แล้วจะทำไม แล้วจะทำไม ยังไงยังไง ทำไมล่ะ dipping shot แม่งทีดิ เอาอะไรอะไรยังไงอะไรยังไงโอ้อะไรอะ อะไรวะน่ะอะไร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  แค้นแค้นนี่เด็กกี้แค้นแหละเด็กกี้แค้นแหละ โอ้เด็กกี้แค้นอยากแบบอยากหลอกคืนอะไรอย่างงี้โขกไปดิ เอา มาดีมาดีมาดี ดับเบิลทงดับเบิลทัดเนี่ยโชว์โชว์โชว์พาวโชว์พาว นั่นไง อุ้ยโอ้โหโดนคาเซมิโร่ชน ไปเลยเมสซี่ ไปอีกแล้วเมสซี่เอายังไงยังไง double touch หนีมาโอ้เอา ไม่เข้าโอ้ไม่เข้าได้ไงวะ โอ้ประตูก็ไม่มีแล้วเมื่อกี้ อย่างของมันวะ เฮ้ยดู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 ทำไงดูทำไงจะทำไงจะทำไง เจ้าคืนเจ้าคืนนี่แบบเจ้าคืนนี่ โอ้ยตำนานเด็กขี้แค้นเลยนะเนี่ย คือแบบแค้นสัสๆเจอเนย์มาร์แบบโอ้ล็อกไปล็อกมาเนี่ยแค้นนะแค้น
Entrance gate.
แค้นต้องเอาคืนนี้ได้นี่
Your cooperation.
โอ้ ใจเย็นใจเย็นเอาประตูก่อนไหมตามอยู่น่ะ เอาประตูก่อนก็ได้ไม่ต้องแบบรีบแหมนั่นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ เอาแล้วเอาแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้สวนครับผมสวนครับผม โอ้ไม่เอ้ยกดไม่ทันช้านิดเดียว ช้าไปจังหวะเดียวดูถ้ากดเร็วกว่านี้แป๊บหนึ่งเนี่ยคือ น่าจะหลุดไปยิงเลยอ่ะ อ้าว สวยแล้วกู
The attendance for this match was 71,550.
นั่นแหละเอ้ย อะไรอะไร ไปดิ ไปดิ ก็มาดิ เอา ความหน้าความไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยขี้แขน ยังไม่เอาดิอย่าแขนนี่ ดับประทัดหนีมายิง เจอไปดิเจอไปดิเอาสกอร์ก่อนเป้าก่อนจะเล่นท่านะมันไม่ผ่านอะทำไงอะ เออ เอาชอบความพยายามว่ะ ชอบความพยายามว่ะ ไปไหนไปไหนน้องไปไหนน้องเสียไม่นี้ ไม่ออกด้วย อะไร พยายามพี่ตอนนี้พยายามจะจัดพยายามแบบเอ้ยแม่งเอาให้ผ่านว่ะ อะไรน้องอะไรน้องมาเด็ดน้องมาดิน้องโอ้ชนฟาวดีฟาวดีฟาวดี คือเขาพยายามจะเล่นท่าให้ไปยิงให้ได้นะครับ แขน ดูออก แขนแหละดูออกตัวนี้ไปเลย มา เราตาโล ให้ไหนมาเฮ้ย เอาละจังหวะนี้ยังไง ยังไง โอ้ย อ๋อ <laughs> ชอบความพยายามว่ะ ดูดิ
There will be 1 minute added time.
ไม่ได้ด้วย เอาไปหนึ่งประตูเอาไปหนึ่งประตูเอาปรบมือให้ปรบมือให้ โอ้ชอบความพยายามจริง คือเนี่ย เชื่อไหมอีกไม่เกิน1 เดือน 2 เดือนถ้ากล้าเล่นแบบเนี้ยเก่ง จริงเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าเล่นอ่ะเรา ไม่รู้หรอกว่าจังหวะมันเล่นยังไงอ่ะถ้าเราไม่ใช้มันสักทีอ่ะ ถึงมันจะพลาดถึงมันจะแพ้ก็ช่างมันนะครับนี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับผม สุดยอดสุดยอดโอ้ชื่นชมเลยสปิริตจัดไป เอาละครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่รับชมคลิปของกระผมจนจบนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจพ่อใหญ่บูมด้วยละกันนะฮะจะได้รับชมความสนุกก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆไปแล้วสวัสดีครับผม